ชาชงของเราสูตรดั้งเดิมยังคงเป็นตัวที่นะคะทุกคนต้องกินเพื่อปรับสมดุลให้ได้ก่อนนะคะคุณใครไม่มีเสียใจด้วยนะคะถ้าหมดแล้วไม่ผลิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยกินปรับสมดุลคุณต้องรีบไปหาซื้อเก็บเอาไว้เลยคนละสิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบหรือร้อยกล่อง เก็บไว้เลยเพราะผู้คนจะตามหาสูตรดั้งเดิมเพราะทุกคนจำไว้นะคะอะไรก็ตามที่มันถูกปรับแล้วในร่างกายมันจะไม่กลับไปปู้ยี่ปู้ยำอีกอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณรอตัว plus แน่นอนคุณต้องใจเย็นนะคะคุณต้องใจเย็นเพราะเราปรับสูตรให้กินเย็นได้เพราะฉะนั้นมันจะได้บางส่วนแล้วบางส่วนมันก็ลดน้อยถอยลงเพราะฉะนั้นคุณต้องแยกประเภทให้ออกถ้าวันนี้คุณป่วยคุณอยากดูแลสุขภาพคุณอยากร่างกายดีคุณอยากปรับสมดุลคุณต้องรีบไปหาสูตรดั้งเดิมมากินหรือมาซื้อตุนไว้ค่ะอย่างน้อยๆบ้านคุณต้องมีสิบ ยี่สิบ สามสิบกล่อง แล้วแต่นะแล้วแต่เลยนะถ้าอยากสุขภาพดีลองเชื่อครูดูนี่ค่ะเป็นใครคะเป็นผู้หญิงที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วค่ะเป็นผู้หญิงที่ผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้นน้ำท่วมปอดหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่วนะคะสี่ลิ้นแล้วมีเนื้องอกเก้าก้อนในร่างกายทุกคน เก้าปีมาแล้วนะคะไม่แตะยาเคมีที่เกี่ยวกับโรคหัวใจ ไม่เคยแตะยาเคมีที่ไปรักษาตัวเองอีกเลย แต่ครูเลือกให้สมุนไพรรักษาสมดุลในร่างกาย ให้เรานอนหลับสบายขับถ่ายดีให้น้ำเลือดน้ำเหลืองดี โอ้โหนี่คือความ perfect แล้วค่ะสำหรับครู ครูจะไม่กลับไปแบบว่าไปกินยาไปกินอะไรที่มันต้องเป็นกำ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 ที่ทำให้ไตเราทุกคนไตเราก็แย่ไปตรวจสุขภาพไตก็แย่ตับก็จะพัง มันมีโรคของแถมตามมาเยอะมากที่คุณไม่รู้ แต่วันนี้ครูตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี ตับดีไตดีหัวใจเต้นเป็นปกติทุกอย่างในร่างกายดีหมดเซลล์ในร่างกายอ่อนกว่าอายุ นี่คือสิ่งที่ครูได้มาจากชาชงสูตรดั้งเดิม นะคะไม่ได้โม้ กินมาตลอดไม่เคยหยุดกิน เพราะฉะนั้นไปตรวจทุกปีตับแข็งแรงไตแข็งแรงไม่ได้โกหกมีผลตรวจแล้วเอาผลตรวจมาโชว์พวกคุณแล้วด้วยนะคะว่ามัน perfect แค่ไหนเพราะฉะนั้นสูตรดั้งเดิมใครไม่มีต้องตุนไว้แล้ว